เป็นกันครับ ก็มี character เป็นคนที่สุขุมครับ มีโลกส่วนตัวสูง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเป็นคนแบบนี้เนี่ยเขามีเอ่อ background story ที่แบบเขาต้องไปฟันฝ่ามาเลยทำให้เขาเป็นคนแบบนี้ครับผม
เออ ในบทของเรามัน dark แค่ไหนหรือว่าสดใสไปเลย
เอ่อเป็นสีเทาๆแล้วกันครับ ไม่ถึงกับไปขั้น dark เป็นสีดำหรือเป็นสีขาวครับผม
ไอ้อย่างเวลาเล่นไปมีเอ๊ะไหมกับเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องเข้าใจได้มากกว่าครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงด้วยอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นเรื่องราวประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ก็จะเป็นจริงๆมันเป็นทั้งเอ่อเบื้องหน้าของวงการบันเทิงนะครับ แล้วก็เป็นเบื้องหลังของวงการบันเทิงด้วยที่ว่ามันคือชีวิตของมนุษย์ปกติคนหนึ่งอะครับที่ที่แสดงออกมาให้เห็นครับผม
ถือว่าเราก็เป็นรุ่นพี่ของน้องๆเขาใช่ไหม มีคำแนะนำให้น้องๆไหม
เอ่อสู้ๆครับสู้ๆไปด้วยกันครับ บอกทุกคนครับ
อ่ะ คนต่อไปเอาใครก่อน
ใครก่อนดี
อ่ะแนะนำแนะนำตัวแล้วรับบทเป็นอะไรแล้ว
มายืนตรงกลาง
สวัสดีครับ ก็ชื่อบอสพรทัศน์นะครับ ในเรื่องก็รับบทเป็นโซ่ครับ
character เป็นยังไงครับ
character โซ่เป็นคนที่ จริงจังครับ เป็นคนช่างสังเกต เป็นคนที่ ชอบดูแลเอาใจใส่คนที่ชอบครับ แล้วก็ตัวละครของโซ่เนี่ยค่อนข้างมีมิติมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องความรักครับ แล้วก็โซ่เนี่ยเขามีจุดประสงค์ในการเข้ามาอยู่ในบ้าน House of Star แต่ว่าจุดประสงค์จะเป็นอะไรก็ฝากให้พี่ๆติดตามด้วยนะครับ
แสดงว่าเราก็มีคู่
เอ่อ
ไม่รู้ครับ
อบไว้ก่อนแล้วกันครับ ก็ฝากติดตามนะครับ
อ่ะฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมน้ำโชคครับ รับบทเป็นวายุครับผม character ก็จะเป็นคนที่อ่า hot nerd ครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเรียนจบเอกภาษามาแล้วว่าในเรื่อง spoil ได้ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะอ่ะอาจจะแบบเออ ได้สอนคนในบ้านคนคนนึงแล้วก็อาจจะแบบมี อะไรนิดๆหน่อยๆไว้รอติดตามดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ชื่อเฮงนะครับ จากซีรีส์ HOUSE of Stars นะครับ ก็ในเรื่องเฮงรับบทเป็นเวหานะครับ ก็เวหานี่ก็จะเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ ที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับ แต่ว่าก็ฝากติดตามด้วยครับว่าเวหาจะได้งานหรือเปล่า เพราะว่าติดเรื่องสำเนียงที่เหน่อนะครับ เลยทำให้แบบว่าไป cast งานก็ไม่ผ่านสักทีใช่ ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ สวัสดีนะครับดับเบิลนะครับผมก็ในเรื่องรับบทเป็นภาวินครับภาวินก็จะเป็นคนเดียวในบ้านที่แสดงตัวออกมาว่าเป็นแบบ แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยากได้อะไรก็ได้อยากเอออยากได้อะไรก็ต้องได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ลึกลับ ไอ้ยลึกลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับกับคนในบ้านต้องรอดูว่าจะสามารถทำตามกฎได้หรือเปล่านะครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับ
ครับนิวนะครับรับบทเป็นกรณ์ครับกรณ์จะเป็นตัวละครที่ เขาเป็นดารามาตั้งแต่เด็กครับเลยมีความตั้งใจแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงครับ แล้วก็เป็นคนที่มีความทะนงตัวด้วยครับมีความเห็นแก่ตัวอยู่นิดหน่อยแล้วก็ในเรื่องจะเป็นแฟนกับมินตรานะครับแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กับ
คนแถวนี้
คนแถวนี้คนแถวนี้เออก็ลองรอฝากติดตาม House of Star The Series กันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะโอเอค่ะรับบทเป็นมินตาค่ะ ก็ในเรื่องก็จะเป็น รับเขาจะเป็นนักแสดงที่เป็นรับบทเป็นนางร้ายซะส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็ในเรื่องก็เป็นแฟนกับ เป็นแฟนกับกรค่ะก็เขาจะเป็นคนที่แรงๆแต่ว่าจริงใจจริงๆแล้วเขาก็มีเหตุผลที่จะต้องทำอะไรแบบนั้นนะคะก็อยากให้ติดตามนะคะ House of Stars สถาบันปั้นดาวค่ะ
ไปก็เลยไปครับ
สวัสดีครับชื่อเกิ้ลนะครับในในในเรื่องเล่นเป็นเตครับเป็นผู้จัดการดาราครับ ก็ ก็นิสัยก็จะเป็นคนจริงจังกับงาน friendly กับน้องๆบ้างแต่ว่าถ้าเรื่องงานก็คือเด็ดขาดยังไงก็คือห้ามเล่นถ้าเป๊ะก็คือเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับ ฝากติดตาม Star Halo กับ HOUSE of Stars ด้วยนะครับผมครับ
สวัสดีค่ะมี่ค่ะในเรื่องรับบทเป็น host นะคะ host เนี่ยสนิทของคุณซูซี่แล้วก็เป็นผู้จัดการของนักแสดงทุกคนในบ้านเลยเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมากแล้วก็เป็นคนที่เนียบเป็นคน perfectionist ซึ่งตัวละครเนี้ยมี conflict บางอย่างซ่อนอยู่ว่าทำไม host ถึงเป็นคนแบบนี้แล้วทำไมถึงเป็นคนที่ซูซี่ไว้ใจที่สุดต้องฝากติดตามนะคะเพราะว่าเฉลยท้ายเรื่องแน่นอนขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกระตังค่ะ รับบทเป็นลลิตค่ะ ก็เป็นในในบทก็คือเป็นนักแสดงหน้าใหม่ค่ะ ภายนอกดูสดใสแต่ข้างใน ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องรอติดตามนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเช็คนะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็น ตัวละครลับนะครับยังบอกไม่ได้ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ซี House of Stars ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกรณ์นะครับ รับบทเป็นซินนะครับผมเอ่อ character ของกรณ์นะครับ ก็จะเป็นพี่ชายที่แสนดีนะครับผมอยากจะเป็นดาราท่านหนึ่ง อยากจะพิสูจน์ให้เพื่อให้พ่อที่อยู่ต่างประเทศให้เห็นนะครับผม ก็ฝากติดตาม House of Stars ด้วยนะครับ สถาบันปั้นดาวด้วยนะครับ
รุ่นพี่ปีโป้ฝาก
ตัวแทนอะไรค่ะ
ครับ
ทำไมต้องดูเรื่องนี้เรา
<laughs> ก็ขอฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม House of Star the Series นะครับผมก็บอกเลยว่าน้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานมากบอกแล้วก็ขอฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยืนเรียงครับยืนถ่ายรูป
เอาจัดเข้ากลุ่มเหมือนเดิมจัดท่าเดิมลูกเข้าท่าเดิมถ่ายรูปพิเศษค่ะลูก
ขอรูหน่อย
ขอรู้หน่อย
ขอรูหน่อย ขออนุญาตนะครับ
เกาะมาเลย
พี่อยู่สายอะไรนะ
สายตอนแรกอยู่มาติน แล้วก็ย้ายไปสายเขียว
เขาพี่พี่โป้พี่พี่โป้ลูกเข้าเข้าอีกเออโอเคดีค่ะโอเคเออดี อ่ะยิ้มลูกมองกล้องค่ะกล้องนี้ก่อนค่ะไป
หนึ่งสองสาม ลูกครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
มีความสุข
โอเคครับ
ไหวได้จ้า
กล้องช่องวันอยู่ด้านบนนะจ๊ะ
ช่องวัน
ช่องวันค่ะ
เราติดตามช่องวันสามสิบเอ็ดนะจ๊ะ
โอเคมองกล้องจ้า อ่ะกล้องไหนต่อค่ะยกมือนะกล้องหน้าดีจ้า
อะไร